มีแต่คนชม iPhone 15 วันนี้ฉันจะคัดแต่ข้อเสียมาเล่าให้เธอฟังเลย รับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่เราก็มีการรีวิว iPhone ไปสักพักหนึ่งเลยนะคะสำหรับ iPhone 15 เก็บเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็ต้องแบบมีคำถามว่าคุณพี่ขาคือแบบใครๆก็อวย iPhone 15 ค่ะ เขาบอกว่า iPhone 15 ดี iPhone 15 เลิศ iPhone 15 ดีอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ คุณพี่วันนี้หนูขอแบบเน้นๆ เฉพาะข้อเสียเลยได้ไหมคะ ได้ค่ะ คุณน้องวันนี้นะคะ แก๊ปก็จะมาแชร์เฉพาะข้อเสียเลยนะคะ ที่แก๊ปเจอกับ iPhone 15 ให้ทุกคนฟังค่ะ แพงก็ไม่ได้จะหมายความว่าดีทุกอย่างนะจ๊ะ มันเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับ iPhone 15 ตัวเริ่มต้นขนาดความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ หน้าจอของเขามากับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะทุกคน ฟังไม่ผิด สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทมากับหน้าจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะคะสำหรับใครที่ใช้ Apple อยู่แล้วอะก็จะรู้สึกแบบเออเราใช้ Apple สิบสาม สิบสี่ อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เฉยๆก็ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ Android มานะคะ แล้วกำลังจะตัดสินใจมาซื้อ iPhone 15 เธอ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์ค่ะ ซึ่งพอจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์อะเธอ เวลาแบบเราไปเล่นโซเชียลใช่ไหม มีการดีดหรือเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยว่าจอมันจะแบบวืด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 นิดนึง ถ้าเราเป็นคนที่แบบวงเล็บนะ ถ้าเราเป็นคนที่เล่นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อน แล้วเรามาเล่นตัวเนี้ย iPhone 15 ธรรมดาเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าภาพมันหน่วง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 นิดนึง แล้วพอมาบวกกับราคาที่เราจ่ายไป สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็จะมีความรู้สึกแบบ คุณพี่ <laughs> คุณพี่มันยังไงยังไงนะคะ ซึ่งพอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ Always on Display ก็หายค่ะ Android หลายตัวจะแบบว่าเวลาปิดหน้าจอพักหน้าจอใช่ไหม จะมีนาฬิกากระพริบขึ้นมาค้างไว้เลยใช่ไหม แล้วดับไฟลง ตัวนี้ไม่มีนะจ๊ะ ทำไม่ได้นะคะ จะมาเปิดแบบว่า wallpaper ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย Always on Display คือน้องทำไม่ได้เหมือนกัน เพราะน้องเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ไงคะ ยิ่งจะพูดถึงฟังก์ชันที่แบบว่า โอ้โห iPhone 15 Pro Max ออกมาปุ๊บนะคะ ตั้งเครื่องแนวนอนใส่แท่นชาร์จอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบจะเป็นนาฬิกาปลุกหัวเตียงอะไรอย่างงี้ เธอลืมภาพนั้นไปได้เลย เพราะว่าฟังก์ชันตัวนั้นก็จะหายไปเช่นกันค่ะ Standby Mode ไม่มีนะจ๊ะ หายไปเฉยๆเลยค่ะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ข้อสองเลยนะคะ ที่เป็นข้อเสียคือน้องมากับกล้องสองตัวค่ะ อ้าว แล้วคุณพี่แล้วมันเป็นข้อเสียไงล่ะคะ Android หลายตัวก็มากล้องสองตัว เธอเขาไม่มีมาโครนะ เวลาเธอเอาไปใช้ถ่ายอะไรใกล้ๆ ถ่ายดอกไม้ถ่ายอะไรเงี้ย น้องจะเบลอไปเลยค่ะ ถ้า อ้าว คุณพี่หนูก็ไม่ได้ถ่ายดอกไม้อะไรเยอะแยะ เธอ ถ้าเธอใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ทำงานนะ แล้วเธอต้องมีการแบบถ่ายนามบัตร ถ่ายแบบพวกตัวหนังสือตามหนังสือแล้วแบบเป็นตัวเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่ะหล่อนฉันเคย คือฉันน่ะทำอาชีพที่แบบเกี่ยวกับหน้าไซต์งานอะไรเงี้ยก่อสร้าง interior อะไรอย่างงี้นะ บางทีฉันถ่ายพวกจุดตำหนิอะไรเงี้ยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแก้ไขอ่ะพอฉันเอากล้องเข้าไปใกล้ๆจะถ่ายจุดตำหนิเล็กๆอะเธอกล้องมันโฟกัสไม่ได้กล้องมันโฟกัสแล้วโฟกัสอีกโฟกัสแล้วโฟกัสแล้วมันเป็นเบลอๆคือดูไม่รู้เรื่องเลยเธอ ก็ต้องบอกว่าใครที่จะแบบเอามาถ่ายงาน detail เล็กๆน้อยๆหรือถ่ายอักษรถ่ายนู่นถ่ายเนี่ยน้องจะมีปัญหาจริงๆ ด้วยความที่นางไม่มีเลนส์ macro มาให้ในราคานี้นะคะ ก็ทำให้แบบกล้องน้องจะโฟกัสอะไรไม่ได้เลย ใครที่รู้ตัวว่าแบบต้องทำงานที่แบบมีการ report รายละเอียดนั่นนู่นนี่ ตรวจรับส่งบ้าน รับส่งนู่นรับส่งนี่ถ่ายดอกไม้ใกล้ๆ หรือมีการถ่ายอักษรระยะใกล้อะไรเงี้ย น้องคือไม่ work เลย เพราะน้องคือทำงานไม่ได้เลย เธอจะต้องแบบถอยน้องมาห่างนะคะ โฟกัสถ่ายแล้วเนาะเธอต้องไปแบบไปซูมๆเอาอะซึ่งคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยดีนะทุกคน อีกข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบจะนับเป็นข้อเสียก็ได้ คือการเซลฟี่ของน้องอะยังไงก็ไม่รอดจริงๆ ฉันไม่รู้ทำไม คือจริงๆอะ Apple อะ iPhone สิบห้า นะเขาเขาน่าจะเขียนซอฟต์แวร์มาให้มันเหมือนแบบพวกแบบยี่ห้ออื่นๆของ Android อะที่เขาจะมีโหมด Beauty มาให้เวลาถ่าย Portrait อะไรเงี้ย ถ้าเธอสวยก็แล้วไป แต่ถ้าเธอบังเอิญไม่สวยอะเธอ แล้วเราแบบถ่ายปุ๊บพอไม่มีแอปช่วยอะเธอบางทีหน้าจริงอะมันก็โหดร้ายกับความรู้สึกเรามากเลย เธอนึกออกปะบางทีฉันถ่ายแล้วก็หงุดหงิดนะ มีความรู้สึกว่าฉันน่าจะสวยกว่านี้อะไรเงี้ย ด้วยความที่กล้องน้องอะ real มากๆเลยนะคะ จนแกมองว่าผู้หญิงบางคนก็อาจจะไม่ชอบน้องนะ เพราะกล้องอะมัน real เกิน ฉันขอให้นี่เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะจ๊ะ ข้อเสียที่สามเลยนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าแบบ iPhone มีปัญหาเรื่องความร้อนมากเลยนะทุกคน ฉันยอมรับว่า iPhone น่ะเป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอได้สวยมาก แล้วแบบหลายคนที่จะทำ Vlog Blogger ต่างๆ ก็ต้องเอา iPhone ไปถ่าย ซึ่ง iPhone สิบห้า เนี่ย กล้องวิดีโอทำมาได้ดีมากๆทุกคน นั่นคือข้อดีของเขา แต่ข้อเสียก็คือ น้องร้อนเร็วมากค่ะ อย่างปกติเนี่ยบางทีไปเที่ยวอยุธยาใช่ไหม ก็ต้องมีแบบเอามือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ย เธอ หนึ่งนาทีเท่านั้นแหละ ร้อนจนแบบบางครั้งฉันรู้สึกว่าแบบน้องจะทำงานต่อไม่ได้แล้วอะนางขึ้นเลยว่าแบบอุณหภูมิเกินอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นว่าเธอถ่ายรูปได้ดี แต่พอเธอร้อนง่ายเหลือเกิน เวลาฉันไปถ่ายกลางแจ้งนานๆนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เธอถ่ายได้แป๊บเดียวเธอน็อกไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะคะของ iPhone ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับร้าน สี่สองห้า degree ร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์เสริมสำหรับสมาร์ทโฟนนำเข้าที่เยอะที่สุด วันนี้แก๊ปอยู่กับเคสใสจาก MOFT ค่ะทุกคนต้องบอกว่ากันกระแทกก็ดี โชว์ความงามของเครื่องเลิศมาก แล้วนี่ก็เป็นขาตั้งตัวดังของเขาก็คือ MOFT Snap on Phone Stand and Wallet with MagSafe นั่นเองทุกคน เขาเป็นขาตั้งที่ทำจากหนังวีแกน เมื่อเราติดเข้าไปกับ MagSafe หลังเครื่องแล้ว จะตั้งเครื่องแนวนอนดูซีรีส์ก็ได้ หรือจะพับน้องเป็นแนวตั้งดู TikTok ก็ได้ค่ะทุกคน แล้วอีกอันหนึ่งที่แกชอบก็คือ Flash Wallet and Stand จาก MOFT เหมือนกันค่ะทุกคน ตัวนี้เนี่ยแก love มากๆ เพราะเขาทำจากหนังวีแกนเหมือนกัน แล้วก็มีที่ใส่บัตรเครดิตให้ด้วยที่สำคัญเวลาใส่ออกมากับน้อง iPhone ของเราแล้ว ดูมีความ luxu มีความลูกคุณมากเลยค่ะ จะตั้งใส่คู่กับเคสใสก็ดูดี จะเป็นแนวนอนก็ดูเลิศ สั่งเลยนะคะ ร้าน สี่สองห้า degree จำหน่าย MOFT ของแท้แน่นอนค่ะ ข้อเสียอันที่สี่นะคะก็คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองค่ะทุกคน ฉันยอมรับว่า iPhone สิบห้า ถือว่าทำออกมาได้ดีนะคะ ถ้าเทียบกับแบบ สิบสี่ สิบสาม อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบตเตอรี่นะ แต่แบบเธอนางก็ยังใช้ไม่ได้แบบหมดวันยาวๆอยู่ดีอะ ฉันไม่รู้ทำไมนะ เรื่องนี้ตอบยาก แต่ส่วนตัวแกมนะคะ เป็นคนที่แบบตื่นมาปุ๊บต้องเช็คไลน์ก่อนนะ เช็คไลน์แล้วก็มีโทรหาลูกค้าบ้างนะคะ พอขึ้นรถก็ใช้ จี พี เอส บ้างนะคะทุกคน จี พี เอส ปุ๊บลงจากรถปุ๊บบางทีอยู่หน้าไซต์งานก็มีแอป TikTok บ้าง โซเชียลมีเดียบ้าง คุยกับลูกค้าตอบไลน์อะไรเงี้ย สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามเงี้ยทุกคน แบตมันก็จะประมาณแบบห้าสิบ สี่สิบอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเป็นโรควิตกกังวลนิดนึงนะ เธอจะต้องควรมี power bank นะ ถ้าเธอเป็นคนแบบกดโทรศัพท์ตลอด เธอต้องมี power bank พกติดตัวไว้หน่อยนึง หรือไม่แบบเธอก็ต้องมีนิสัยที่แบบขึ้นรถปุ๊บเสียบสายชาร์จ ขึ้นรถปุ๊บเสียบสายชาร์จอะไรเงี้ยถึงจะอยู่ ฉันอยากให้นางแบบมีการพัฒนาแบตเตอรี่ขึ้น หรือมีการแบบปรับการกินไฟของชิปลงอะไรเงี้ย อยากให้แบบใช้ยาวๆอ่ะทุกคนถึงแบบถึงเย็นเลยอะไรเงี้ย แต่ของนี้ก็พูดยากนะคะ แต่สำหรับแกแกมีความรู้สึกว่าเคยใช้โทรศัพท์ยี่ห้ออื่นนะคะ แล้วเขาทำแบตเตอรี่ได้ดีกว่านี้ และข้อเสียอันสุดท้ายนะคะก็คือแม้ว่าตัวนี้จะมากับ ยู เอส บี ซี นะทุกคน แต่การถ่ายโอนข้อมูลของเขาช้ามากเลยค่ะทุกคน ทำไมไม่อัปเกรดให้เหมือนตัวโปรคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งข้อเสียของเขานะคะ ว่าแบบ เออ คุณพี่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ บางอย่างอะใส่ให้หนูหน่อยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่เห็นจะแคร์เลยค่ะ ข้อเสียที่พูดมาไม่ได้เป็นสาระสำคัญเลย จอ หกสิบ เฮิร์ตซ์หนูก็ไม่ได้แคร์ เพราะหนูแค่ต้องการโทรศัพท์เครื่องนึงที่แข็งแรงทนทานปลอดภัยนะคะ แล้วหนูก็ใช้แชทไลน์ทำงานไม่ได้แบบมานั่งเล่นเกมเล่นโซเชียลอะไรเยอะแยะ คุณน้องซื้อได้ค่ะ คุ้ม ถ้าเธอมองว่าคุณพี่ขาหนูต้องการโทรศัพท์ที่ถ่ายวิดีโอเจ๋งๆเลยสักตัวหนึ่งนะคะคุณพี่ แล้วหนูก็ไม่ได้แบบเน้นถ่ายซูมดอกไม้ซูมอะไรเยอะแยะ แต่หนูต้องการมือถืออันนึงที่แบบถ่ายวิดีโอแล้วเรียกว่างานวิดีโอจบเลยอะ ตัวเนี้ยคุ้ม หรือถ้าเธอมองว่าคุณพี่ขาหนูเป็นแบบเด็กติดจริงๆสายอาร์ตค่ะ หนูไม่ชอบแต่งภาพ หนูต้องการโทรศัพท์ที่แบบกล้อง real ๆ portrait ก็ real ๆ ทุกอย่างดูจริง เดี๋ยวหนูไปปรับเอง หนูจัดการเองกับคุณพี่ อันนี้เลยค่ะ คุ้ม และถ้าเธอคิดว่าคุณพี่ ยู เอส บี ซี ถ่ายช้าแล้วไง หนูใช้แค่ชาร์จค่ะ หนูไม่ได้แบบว่าโหต้องมานั่งถ่ายอะไร เดี๋ยวนี้เขามี AirDrop แล้วค่ะคุณพี่เขาเน้นไร้สาย ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะคะ ส่วนตัวแกมองว่าถ้าคุณมองข้ามเรื่องเหล่านี้ได้ ตัวนี้คือโทรศัพท์ตัวจบตัวหนึ่งเลยของ Apple นะคะ แกมองว่า iPhone 15 เนี่ย ถ้าคุณมองข้ามเรื่องเหล่านั้นไปได้ ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างกลมกล่อมเลยนะคะทุกคน ยู เอส บี ซี มาแล้วเสียบชาร์จได้เลย กล้องคุณภาพดี งานดีไซน์แก๊ปมองว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีนะคะ ผิวด้านอย่างของแก๊ปนี่เป็นสีดำ ดู luxu มากเลยทุกคนดูสิ มีความแบบนักธุรกิจสาวเห็นปะสีดำอ่ะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสีที่สวยนะคะ แล้วก็คอลเลกชันตอนนี้เนี่ยเขามีแบบสีฟ้าพาสเทลเขียวพาสเทลทุกอันคือทำออกมาได้ดีมาก ถ้าคุณรู้สึกว่าแบบนี่ใช่เลย ฉันยอมจ่าย สามหมื่นสองพันเก้าร้อย เป็นเรื่องของความปลอดภัยของ Ecosystem ของ Apple นะคะ ความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวของเขานั่นนู่นนี่ ก็ซื้อได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปแคร์ แต่ถ้าใครมีความรู้สึกว่า ดิฉันติดใจมากเลย เป็นแบบโอ้ยจะต้อง heart rate frame rate นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอกหักกันไปนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นเลยนะ แล้วมองว่าต้องการหาโทรศัพท์ที่คุ้มค่าสักตัว ทนทานใช้งานได้ดีนะคะ คุณภาพสูงนะคะ จัดไปเลยค่ะ iPhone 15 แกว่าคุ้มแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงบ้างกับ iPhone 15 อย่าลืมมาแชร์ให้แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้แก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ